มะนาวเห็นผลชัดเจนเลยนะ
อ่าเห็นผลชัดเจนเลยฉีดอาทิตย์ละครั้ง
ตอนนั้นที่มาดูนะคะ ลูกยังไม่เยอะเท่านี้นะ
ก็ผมว่าน่าใช้นะ ผมลองมาแล้ว ใช้ดี โอเคเลย
นี่ฉีดมากี่อาทิตย์แล้ว
ฉีดมาสามครั้ง อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งนะ
ต้นมะนาวต้นนี้ตอนที่ยังไม่ใช้เทคโนกรีน ลูกจะไม่ค่อยมี แล้วก็มันจะลูกเล็ก ลูกเล็กแล้วก็มันจะเป็นด่างๆ ตั้งแต่ใช้มาสามครั้ง ตอนนี้ลูกโตขึ้นใบก็เขียวขึ้นมะยงชิดเนี่ยตั้งหลังจากฉีดไปสามครั้ง แล้วก็เสาวรสมะละกอก็เหมือนกัน จะโตขึ้น แล้วก็เขียวมะเขืออ่าดูใบมัน ตอนนั้นใบเล็กไอ้ที่อ่าดูที่ที่ไม่ฉีดนี่มันจะเหลืองๆไอ้ที่ฉีดแล้ว ใบเขียวโตติดกันกับตอนที่ว่ายังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ฉีดน่าลองใช้ดู คือโอเคเลยอะ